สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเช้านี้ก็ออกมาทำคลิปอีกนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยด้วยหัวข้อที่ว่า อย่าไปตามง้อคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรานะคะ การที่เราเนี่ยพยายามพาตัวเองเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทเพื่อไปตามง้อคนที่ไม่เห็นค่าเราเนี่ย มันเสียดายเวลานะคะ มันไม่มีผลประโยชน์เกิดขึ้นกับจิตใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอ่อ สิ่งที่ครูบาอาจารย์มักจะสอนว่าอย่ายึดติด เมื่อเราไม่ยึดติดเนี่ยหรือว่ายึดติดเนี่ยเราก็เกิดความทุกข์ได้น้อยนะคะ เมื่อเจอคนประเภทที่ ไม่ดีกับเรา เราก็ต้องปล่อยไป ปล่อยไปให้สุดเชือกตามโบราณท่านสอนไว้นะคะ ไม่ต้องไปง้อ ไม่ต้องไปตามง้อให้เสียเวลา ยิ่งง้อมันก็ยิ่งเกิดความทุกข์ ไม่มีประโยชน์ใดๆ เสียเวลาทำมาหากิน เสียสมองที่จะต้องเอามาคิดสร้าง พัฒนาครอบครัวของตัวเองหรือธุรกิจของตัวเองนะคะ เมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าของเราไม่จำเป็นต้องง้อนะคะ เช้านี้ก็อย่างนี้ละค่ะ เมื่อวานฝนตกมาก เมื่อคืนก็อากาศอบอ้าวมากทีเดียวนะคะ คนเราส่วนใหญ่มักจะพยายามที่จะสร้างความดีเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเอง ต้องอย่างนี้สิคะ สร้างความดีเพื่อตัวเราเอง สร้างความดีเพื่อตัวเราเอง เราไม่ต้องสร้างความดีเพื่อ ให้คนอื่นเห็นความดีแล้วก็ยกยอว่าเราเป็นคนดี ไม่จำเป็นนะคะ สร้างความดีเพื่อตัวของเราเองนะคะ เราใช้ชีวิต อยู่ในกรอบ หรืออาจจะนอกกรอบได้ แต่อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ยึดอยู่ในหลักการที่ไม่กี่อย่างหนึ่ง อย่าไปโลภของเขา อย่าไปแย่งชิงของเขา อย่าไปพิสูจน์ว่าฉันมีความสามารถที่จะแย่งอะไรในมือในปากของเขามาได้นะคะ หลายหลายท่านหลายหลายคนทีเดียวที่ติดคุกเพราะความฉ้อโกง เพราะความไม่รู้จักพอนะคะ เช่นบางคนก็หรูหราเต็มทีแล้วร่ำรวยมากแล้วเนี่ยนะ ใส่ทองแต่ละเส้นนี่ใหญ่ๆเหมือนปลอกคอหมาเลยเนี่ยบางคนเนี่ยน่ารักดีนะคะ แต่ว่า ผิดอยู่อย่างเดียว ไม่รู้จักคำว่าพอ ไม่รู้จักคำว่าหยุดโลภหยุดหลงกับสิ่งของนอกกายนะคะ จนกระทั่งพาชีวิตไป เอ่อถึงที่สุดนะคะ ก็คือติดคุกติดตารางด้วยคดีฉ้อโกง ฉ้อโกงเนี่ยไม่ใช่ว่าฉ้อโกงบาทสองบาทนะคะ ฉ้อโกงเป็นร้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังผู้ชายที่รักผู้หญิงไม่จริงใจ ผู้ชายที่รักผู้หญิงไม่จริงใจนั้นเป็นอย่างไร มันจะมองหาขุมขุมสมบัติ และจะหาผู้หญิงที่สมองอ่อนๆ นิ่มๆ ละมุนละไม เพราะมันจะได้หลอกง่าย หลอกง่าย ปอกลอกง่าย ชักจูงไปทำธุรกิจด้วยกันอย่าง มีเหตุมีผลที่จะเป็นช่องทางให้มันได้สูบเงินระดับร้อยล้าน หรือว่าสิบล้าน หรือ หกสิบล้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ความเป็นสุภาพบุรุษของผู้ชายนั้นบอกได้เลยว่าบางคนนะมีจริงๆนะคะ บางคนนะมีจริงๆ ทุ่มเทให้กับคนรักอย่างจริงใจและให้ผู้หญิงอยู่อย่างสุขสบาย แต่สุภาพบุรุษที่เอ่อเรียกว่า ดูภายนอกว่าเป็นสุภาพบุรุษจริงใจ แต่ภายในเป็นปีศาจอ่ะอย่างนี้ก็ว่าได้ ยกตัวอย่าง จะจีบแล้วก็จะจีบแบบเพื่อผลประโยชน์ บอกรักเพื่อผลประโยชน์ มองถึงเขาเรียกว่าบอกรักแบบเชิงพาณิชย์นะคะ บอกรักผู้หญิงแบบเชิงพาณิชย์ เห็นลูกผู้ดีมีเงินแล้วก็หัวอ่อนสักหน่อยนะคะ แล้วก็ฐานะการเงินดีสักหน่อย หรือไม่มีฐานะการเงินสักเท่าไหร่ แต่ว่าใบดีกรีทางปริญญาต่างๆ ก็ก็มีเพื่อที่จะมาประกอบอาชีพหารายได้ ดังนั้นผู้ชายบางคนมักจะหลอกล่อผู้หญิงด้วยการ ลงทุน ลงทุนทำธุรกิจต่างๆนานา แล้วก็เบ่งบานคำพูดออกมาว่ากำไรจะมากเท่านั้นแต่ละปี กำไรจะมากเท่านี้แต่ละปี ผู้หญิงจะบอกว่าโอ้ยไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไปกู้มา เพราะว่า หน้าตาทางสังคมใบปริญญาต่างๆ และอาชีพต่างๆ เป็นตัวที่ทางธนาคารให้ความสนใจและน่าจะคืนเงินให้กับทางธนาคารได้ ดังนั้นผู้ชายแบบนี้เนี่ยไม่ได้รักผู้หญิงนะคะ ผู้ชายแบบนี้หวัง เอาผู้หญิงเป็นตัว เอ่อ เครื่องจักรเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะดึงดูดเงินให้กับเขา เมื่อเขาอิ่มพองเป็นตัวอึ่งอ่างแล้ว เขาก็จะสลัดเธอทิ้งออกไปนะคะ อันนี้คือผู้หญิงก็เจ็บปวดมา มามากมายทีเดียวนะคะ ดังนั้นอย่าไว้ใจสุภาพบุรุษที่ไม่ใช่เป็นสุภาพบุรุษที่แท้จริงนะคะ สุภาพบุรุษที่แท้จริงนั้น บางครั้งเขาก็ไม่ได้รวยนะคะนะมันก็มีอยู่จริง สุภาพบุรุษที่แท้จริงอยู่ อยู่ในฐานะคนรวย รวยจริงๆก็มีนะคะ ดังนั้น เพชรนิลจินดาที่กองอยู่กับพื้นทรายเนี่ย เราต้องดูดีๆ ต้องมีความชำนาญนะคะ ยกตัวอย่างเรื่องพลอยนะคะ พลอยนี่ก็เหมือนก้อนหินทั่วๆไป แต่เนื้อแร่ของพลอยเนี่ยที่แยกส่วนออกมาว่าเป็นแร่พลอยเนี่ย มันต้องมีความชำนาญดูออก นิสัยคนก็เช่นนั้น ประเภทคนก็เช่นนั้น มนุษย์ก็เช่นนั้นนะคะ มองให้ดีๆว่าค่าของความเป็นคนนั้น คนนั้นคนนี้คนโน้นนั้น เขามีค่าของความเป็นคนจริงหรือไม่ ดังนั้นมิจฉาชีพนะคะ จงระมัดระวังคำว่ามิจฉาชีพให้มากๆ จงระมัดระวังที่จะบอกรักใคร และจงระมัดระวังที่จะบอกว่าฉันรักคุณ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ถ้าเรารักใครแบบพล่อยๆ รักใครแบบมักง่าย มันเป็นปัญหา พอเป็นปัญหาเสร็จแล้วนี่แก้ยากนะคะ แก้ยาก แต่ว่าจะเลิกก็กลัวเสียหน้ากันนะ ย่างกันนะ ภาษาใต้ก็เรียกว่าย่างจิตย่างใจให้มัน ให้มันทุกข์ทรมานแทบเป็นแทบตาย บางคนก็คลั่งเสียศูนย์ ภาษาใต้ก็เรียกว่าโอ้ยรักจนเสียศูนย์ รักแบบโง่ๆ อันนั้นก็เรียกว่ารักเสียศูนย์ ดังนั้นความรักของคนเราชายหญิงก็เหมือนกัน รักอย่างมีสตินะคะ รักที่นิสัย รักที่เป็นคนดี รักที่ความขยัน ไม่รวยไม่เป็นไร ถ้าขยันถูกที่ รับรองได้ว่ามีข้าวสารหุงแน่นอน มีกับข้าวกินแน่นอน ส่วนความร่ำความรวยนั้นอยู่ที่บางคน อยู่ที่บางคนเนี่ยอยากจะรวยไหม บางคนเขามีปัญญาดี มีความฉลาดดี แต่เขาไม่ ไม่ต้องการความรวย บางคนก็ปัญญาดี ฉลาดดี ฉ้อโกงคนอื่นมาเพื่อสร้างความรวย เช่นทุจริตบ้างอะไรบ้างนะคะ คนโกงมันจะไม่แคร์อะไรหรอกค่ะ จะพูดอะไรกรอกหูมันมันก็ไม่แคร์นะคะ เชื้อ ดี เอ็น เอ ของคนขี้โกงเนี่ยมันจะหลั่งไหลทั่วทุกอนูนะคะ ตกไปถึงลูกถึงหลาน เพราะว่าเขาเอ่อบ่มนิสัยด้วยคำว่าอย่าไปแคร์โกงมาให้ได้กันแล้วกัน นี่แหละค่ะ บางทีนะคะ ถ้า ดี เอ็น เอ เหล่านี้ไปทำงานช่วยชาติบ้านเมืองก็รับรองได้ว่าเกลือเป็นหนอนแน่นอนนะคะ เช้านี้ไม่พูดอะไรมากนะคะ ดิฉันก็คิดว่าจะ เอ่อ คลิปต่อไปก็จะวาดภาพนะคะ ใช้เวลาว่างของของตัวเองนี่แหละวาดภาพทีละนิดทีละหน่อยนะคะ วาดไปถ้าใครสนใจจะขอซื้อก็ได้ แต่ขอออกตัวก่อนนะคะ ดิฉันวาดภาพไม่สวยแต่วาดด้วยใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ด้วย การพูดคุยจะเป็นเรื่องราวใดๆ คลิปที่แล้วพูดเรื่องของคนที่มีความกังวลเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าศพ จะต้องใช้งานเยอะ ใช้เงินเยอะ ใช้เงินเยอะนะคะ เราก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ การรักษาหน้าควรรักษาหน้าในสิ่งที่พอประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรไม่ให้เสียหน้าก็ พยายาม อยู่ในสิ่งที่ประมาณพอดิบพอดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขในชีวิตประจำวันนะคะ เจอแต่คนดีๆนะคะ ถ้าว่าตัวเหี้ยคลานข้ามถนนก็อย่าขับรถเหยียบเขานะคะ มันก็มีชีวิตเหมือนกัน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ